คุณผู้ชมท่านใดเคยกินจักจั่นทอดกรอบกันบ้างนะครับรสชาติมันจะมันๆเค็มๆนะครับแล้วก็ทุกที่ทั่วไทยเนี่ยก็เคยนำเสนอวิธีการจับจักจั่นพวกนี้ที่เขาจะเปิดไฟล่อแล้วก็ให้มาเกาะตามต้นไม้ตอนกลางคืนแล้วก็ไปจับกันได้ง่ายๆครับแต่วันนี้เนี่ยมีจักจั่นอีกประเภทอยู่ในทะเลนะครับคุณผู้ชมในน่านน้ำไทยนี่แหละครับมีจักจั่นประเภทที่เขาเรียกกันว่าจักจั่นนางแอ่นจักจั่นควายแล้วก็จักจั่นทะเลธรรมดาครับไปดูว่าเขาจับกันยังไงแล้วก็เอาไปทำเมนูอาหารพื้นบ้านของจังหวัดพังงาตอนนี้เป็นของเด็ดขึ้นชื่อเลยครับ ของดีที่ชาวบ้านชายหาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเขารู้ดีกันว่ามีวัตถุดิบที่นำไปทำเป็นอาหารเด็ดนะครับนั่นก็คือจักจั่นทะเลจับกันโดยใช้สวิงหรือว่าหย่องนะครับคุณผู้ชมลากไปตามชายหาดแล้วก็ถ้าตัวเจอตัวที่ยังเล็กอยู่หรือว่าไข่ที่แก่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยจะปล่อยไปนะครับเพื่อให้ไปเติบโตแพร่พันธุ์ได้ก่อนส่วนตัวที่ได้ขนาดนะครับก็เอาไปขายไปทำกินกันส่วนใหญ่ก็ชุบแป้งทอดกันแบบง่ายๆแต่วันนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับวิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมืองจัดการแข่งขันทำเมนูจักจั่นทะเลเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มเมนูอาหารใหม่ๆแล้วก็หนุนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพื้นที่จังหวัดนะครับคือกำหนดโจทย์ให้เอามาแข่งทำน้ำพริกกันนะครับการปรุงการใช้วัตถุดิบหลักนั้นต้องพิถีพิถันนะครับจะใช้ลวกทอดผัดคั่วย่างส่วนผสมก็เน้นพืชสมุนไพรไทยและวัตถุดิบจากในท้องถิ่นด้วยครับที่เขาเอามาประกอบกับจักจั่นทะเลซึ่งหัวหน้าแผนกวิชาแผนกวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมืองบอกว่าจักจั่นทะเลคุณผู้ชมเขามีลักษณะเฉพาะนะครับฉะนั้นวิธีการเอาไปทำอาหารก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนด้วยยิ่งตั้งเป็นโจทย์ว่าให้เอาไปทำเป็นน้ำพริกแต่ละชนิดเนี่ยต้องคำนึงถึงส่วนผสมให้ดีครับว่ามันจะไปบดบังรสชาติของจักจั่นหรือเปล่าซึ่งจักจั่นทะเลเนี่ยเป็นวัสดุวัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับที่พบมากในพื้นที่ชายหาดไม้ขาวที่ภูเก็ตแล้วก็ที่ชายหาดท้ายเหมืองพังงาปกติแล้วขายกันสดๆนะครับตัวละ หนึ่งถึงสาม บาทขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ช่วงฤดูกาลว่าหายากหาง่ายครับ
แล้วในส่วนของการแข่งขันเนี่ยนะครับนำวัตถุดิบหลักที่เป็นจักจั่นนำออกมาเนี่ยนะครับงัดความพิเศษอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของจักจั่นออกมาให้ได้นะครับว่าจักจั่นเนี่ยมีความอร่อยยังไงแต่จริงๆแล้วในตัวของจักจั่นนะครับจะมีสรรพคุณในเรื่องของโปรตีนสูงมากแล้วก็แคลเซียมด้วยนะครับแล้วก็เป็นเป็นจักจั่นทะเลที่มีการ ผสมระหว่างปูกับกุ้งเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ออกมาเป็นตัวของจักจั่นซึ่งจะมีในฝั่งของพังงาเนี่ยจะเยอะแล้วก็วันนี้นำมาแปรรูปเป็น น้ำพริกในลักษณะต่างๆนะครับ
กรอบก่อนแล้วก็ เอาข้าวไร่ดอกคา เอาข้าวไร่ดอกคาเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของพังงาเลยนะครับ เอามาทำเป็นน้ำ คลุกนะครับคลุกน้ำหวานอะไรพวกนี้นะน้ำคลุกซึ่งข้าวไร่ดอกคานี่เป็นข้าวที่มี คุณค่าทางโภชนาการนะครับ คือน้ำตาลน้อยไม่ไม่ไม่นะครับดีต่อสุขภาพ แล้วก็ เอา มะม่วงหิมพานต์หรือถั่วลิสงหรืออะไรพวกนี้นะครับมาเป็น มาเป็นส่วนผสม
นอกจากนี้ครับมีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงาก็เข้ามาร่วมจัดการแข่งขันผลิตเมนูอาหารเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่วิถีชุมชนนะครับใช้ของที่มีในชุมชนมุ่งสู่ซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เชิญชวนผู้ชื่นชอบอาหารทะเลมาชิมรสชาติจักจั่นทะเลที่ลักษณะจะคล้ายกับกุ้งกับปูผสมกันอยู่ในตัวเดียวกันนะครับเมื่อปรุงเสร็จก็จะมีรสชาติที่กรุบกรอบแล้วก็โปรตีนแคลเซียมสูงด้วยครับ เพื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะอุดหนุนนะครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยฝากบอกไปว่าไปที่เพจของวิทยาลัยได้เลยนะครับวิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมืองจังหวัดพังงาพิมพ์ภาษาไทยขึ้นมาเลยครับก็ขายกันสามกระปุกร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีกระปุกใหญ่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเอาไว้ให้อุดหนุนกันได้ครับ